เหตุลอบวางระเบิดบริเวณลานจอดรถร้านสะดวกซื้อที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส
ปลาดุกปลาร้าปลาดุก
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันแล้วก็ใส่แบบชุดดำปิดบัง
แซ่บนัว
นั่งซ้อนท้ายเนี่ย ถังก๊าซ น้ำหนักประมาณ 25 กิโลกรัมไปวางไว้เนี่ย หลังจากนั้น
แหมกินกับข้าวสวยร้อนนะพริกป่น บีบมะนาวนิดนึง หรือไม่ขนมจีน
เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่า
<coughs> ปลาร้าปลาดุก แซ่บๆนัวๆหอมๆมากินด้วยกันนะจ๊ะ
คุณผู้ชมคะได้ตัวมาแล้วนะคะสำหรับเอิร์ธอเงินหลังจากที่ก็ไปก่อเหตุอุกอาจจำได้นะเดินถือปืนออกมาเลยแล้วก็ไล่ยิง
นี่ครับนัวๆปลาดุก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 
ความแค้นอะไรเป็น ใช่ที่ทำกับผู้เสียหายเนี่ยต้องถอยรถกระบะแบบหนีตายแล้วก็ไปชนกับศาลพระภูมิลงมายกมือไหว้แบบเหมือนร้องขอ